Bangkok Music Award.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิธรพันสวัสดิ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนสตรีชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ขับร้องในบทเพลง รักบ้านทุ่ง เชิญรับชมและรับฟังค่ะ บัวงามชูดอกออกบานสวัย ดอกโยนอ่อนกวยพลิ้วใบขยับขยม เขียดน้อยครางออด เห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็หลบดวงจม หลังดงผักคม สองผู้ วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตา ยำโคลนยำน้ำ เห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม แววกลองยำคำ เสียงดังต่ำต่ำตุ่มตุ่ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่ม นั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่ ยุง แอบมานั่ง พิงหลังแนบชายตะลิง เพลงรักอ้อยอิง ลอยมาจากท้ายทุ่ง ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะ แข็งใจมานั่งตบยุง ร้องเพลงอวดป้าอวดลุง ทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ลมรอยชอยแก้มแบบแก้มรังแก แก ล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆลมอายคำนี้เงายิ่งหอบใครมาทิ้ง สักคน สิลม ลมร้อยชอยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆลมอายคำนี้เงายิ่ง หอบใครมาทิ้ง สักคน สิลม
เนาะ
สวยมากสวยมากเอามาดูคอมเมนต์จากคณะกรรมการดีกว่า
เออนะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
เอ่อ <coughs> หนูบีมเนี่ยลุคของหนูเนี่ยเป็นลูกทุ่งดีน่ารักน่ารักนะครับหนูร้องเพลงเนี่ยภาพรวมเนี่ยดีมากนะครับส่วนดีก็ดีส่วนที่ติเนี่ยก็ถือว่าไปไปแก้ไขนะครับ เวลาที่หนูร้องเพลงเวลาที่หนูร้องลากเสียงไปเนี่ยหนูต้องบังคับเสียงให้ได้เรื่องของของทำนองคือ pitch ของมันเนี่ยมันต้องตรงนะฮะคือเวลาที่เวลาที่หนูฟังดนตรีหนูจะเกาะต้องเกาะพวกคีย์บอร์ดพวกอะไรพวกนี้ไว้นะฮะพวกคีย์บอร์ดพวกพวก rhythm ไว้สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือบางประโยคหนูต้องร้องให้ได้เพียงลมเดียวอันนี้อันนี้เป็นเป็นอารมณ์ของเพลงเป็นอารมณ์ของประโยคซึ่งต้องต่อเนื่องกันถ้าหนูร้องหายใจแล้วไปต่อเนี่ยมันจะขาดมันจะขาดอารมณ์ของความหมายไปแล้วก็จังหวะเนี่ยนะครับจังหวะ บางบางตอนท้ายๆเนี่ยไม่ไม่ใช่ตอนจบนะครับบางครั้งหนูจะลากจังหวะมากเกินไปหนูดึงจังหวะ อันนี้อันนี้แก้ไขได้นะครับส่วนภาพรวมเนี่ยดีมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณท่านอาจารย์วินัยครับ
ครับน้องบีมนะครับในเพลงนี้ ท่านอาจารย์วินัยได้บอกไปแล้วนะฮะเรื่องของการลากเสียง แต่ที่ของอาจารย์สุวิทย์ก็มีอยู่นิดหนึ่งเรื่องอักขระ ตัวรอเรือกับลอลิง มันจะเป็นรอเรือไปหมดเลยนะฮะตรงนี้ต้องปรับปรุง เช่นลมรอย นะฮะคำว่าลมรอย ลมรอยอะไรทำนองนี้นะ นะฮะบางทีมัน สองครั้งไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นต้องไปแก้ไขนะครับไปฟังเทปดูนะครับ สำเนียงดีการขึ้นเสียงดีนะฮะสำเนียงลูกทุ่ง นอกอื่นก็รวมๆแล้วใช้ได้ดีมากครับ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์สุวิทย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
Bangkok Music Award.